ตายจ้ะตายจ้ะ
เมลอนนะเมลอนเมลอนเลย
ตายจ้ะ ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรู้จักปะเมลอนว่า
ไปกูนะนั่งพักได้ไหมกูนั่งพักไหม โอ้ยนะ
แกงส้มแป๊ะซามันมีปลาช่อน
ไปปวดจีปล่อยนะไปกูลงมากูลงไม่ไหวแล้วมึงกูลงไม่ไหว
อันนี้ต้องใส่ผักกระเฉดปะ แกงส้มแป๊ะซามันมีผักกระเฉดไหม
กูได้ไหมปล่อยด้วย
ไม่แกงส้มแป๊ะซามีผักกระเฉดไหมไม่มีหรอ
กูลงไม่ไหวไปกูลงไหวปล่อยเถอะปล่อยเถอะเร็วนั่งพักเลยปล่อยเถอะ ไอ้วัดกูเถอะ ไอ้บ้างอะไรนะปล่อยนะ
หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ
เยอะ
หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ
ปล่อยเยอะ ไป ผมว่าใจไม่ไหว ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนั่งพักกูให้ไปกูเลยไปกูนั่งพักเลยได้ไหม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 ไปปล่อยกูเถอะไปกูนั่งพักกับมึงได้ไหมไปไปมึงปล่อยดิปล่อยดิ พัก
ลุงยังไม่ชมว่าหนูสวยเลยอ่ะ
ได้ไหม ไปไม่ได้สะพานแว่นไม่ได้กูยาวเบอร์อะไรไม่ได้กูแว่นไม่ได้ไป
มันหนูไม่สวยตรงไหนอ่ะ
ได้ปล่อยได้ไหมปล่อยนะปล่อยกูไปเถอะ ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูบุกมาสะพานเรียกกูมาเด็กๆไปปล่อยเถอะได้ไหมได้ไหมตายจ้ะตายจ้ะ
เมลอนนะเมลอนเมลอนเลย
ตายจ้ะ ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรู้จักปะเมลอนว่าเมลอนเมลอนเลยอย่างเงี้ย
ไม่ตายได้ไหมตาย
รู้จักเหรอ
ได้ผิดได้ไหม
เคยฟังเหรอ
ไม่ไหมกูตาย
เคยฟังเหรอเพลงเนี้ย
กูใจได้ไหม
มันดังมากเลยนะ
ได้ไหมได้ไหม
เนี่ยเมลอนเมลอนเมลอนเลยอย่างเงี้ยเมลอนเมลอนเมลอนเลยได้ปะ
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไอ้ยาผิดได้ไหมไอ้ขอยาผิดได้ไหมนะแม่ตาได้ได้ไหม
ได้ปะ ได้ไหมล่ะมี จะเอากี่เม็ดก็ว่ามา
ได้ไหมขอยาผิดได้ไหม
จะเอากี่เม็ดก็ว่ามา
ได้ไปไม่เดียวเลยไหมจ๊ะ
ใช่
ได้ได้ไหมจ๊ะได้ไหม
ได้ จะถามก่อนว่าเคยฟังหรือเปล่าเมลอนเมลอนเมลอนเลย
ไอ้พี่จ้ากินโตจ้ะไอ้เดี๋ยว ได้ จ้ากินโตจ้ะ
อะไร
เดี๋ยวจ้ากินโต
ไม่เอาอ่ะ
ได้ได้ไหมจ๊ะ
แต่ตอนนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ได้ไหมรางวัลกูได้ไหมจ๊ะ
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่าเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันมีรสแซ่บ
ได้ไหมได้ไหม ไอ้ปล่อยกูได้ปล่อยกูได้ไหมจ๊ะ
เคยฟังเพลงอันนี้ปะตำปะปะยาป๊อกป๊อก
ปล่อยกูได้ไหมปล่อยกูได้ไหมจ๊ะ
ชอบเพลงอะไรเดี๋ยวเราค่อยฟัง
ได้ไหม
ชอบเพลงอะไรเดี๋ยวเราค่อยฟัง
ปล่อยกูได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะ
ปล่อยกูได้ไหมจ๊ะ
ชอบเพลง